สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเชิญทุกท่านมาชม หยกพม่าธรรมชาติไทยเอ สำหรับ คลิปนี้เป็น ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ในราคาจัดโปรโมชั่นเลยค่ะ สำหรับล็อตนี้นะคะ งดงามทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ บางชิ้นนะคะใน1ชิ้นก็มีหลากสีนะคะ3สีขึ้นไปก็จะเรียกว่าฮกลกซิ่วถือว่าเป็นมงคล ทางด้านการงาน การเงินและสุขภาพค่ะ ล็อตนี้นะคะจากราคาหลักหมื่นนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 2,999 บาทค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่จะจับจองเป็นเจ้าของ แต่ละชิ้นนะคะ ดีไซน์จะไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งดีไซน์รูปวิว ทิวทัศน์ รูปดอกไม้ รูปมังกรค่ะ สำหรับเซตถัดมานะคะ ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ สำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ดีไซน์นี่เป็นมังกรมาทั้งตัวเลยค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ เป็นจี้หยกพม่าธรรมชาติไทยเอค่ะ จัดโปรพิเศษเลยค่ะสำหรับท่านสมาชิกที่เห็นคลิปนี้นะคะ หลักหมื่นเราไม่ขายค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่น 3,999 บาทค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ อัญมณีหยกนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง โชคลาภ กัลยาณมิตรที่ดี สุขภาพที่ดีค่ะ โดยเฉพาะรูปมังกรนะคะ คอลเลกชันนี้มาเต็มเลยค่ะ ทั้งตัวก็จะดึงดูดแต่ทรัพย์มากค่ะ เสริมพลังอำนาจวาสนา บารมีค่ะ เป็นความเชื่อของชาวจีนมาแต่โบราณ ทุกชิ้นนะคะจะมีเชือกมาพร้อมจี้เลยค่ะ สามารถที่จะขึ้นคอได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะไปใส่กับ สร้อยเงินสร้อยทองสร้อยพิงโกก็ได้ค่ะ จี้หยกอัญมณีเราเข้ากับทุกเนื้อค่ะ ไม่ว่าจะใส่กับชุดลำลองหรือชุดทำงานนะคะก็ดูดีหมดเลยค่ะ เสริมบุคลิกเสริมเสน่ห์ให้กับผู้สวมใส่ค่ะ แต่ละชิ้นนะคะคอลเลกชันนี้แทบจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ถ้าท่านสมาชิกสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแคปรูปนะคะแล้วก็ส่งมาที่ LINE แอด LINE กลุ่มได้ค่ะ search หา ID LINE กลุ่มนะคะ ตาม ID LINE ด้านล่างนี้เลยค่ะ และเซตนี้ก็นำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ 30,000 กว่าค่ะวันนี้ อยู่ที่ 9,999 บาทเท่านั้น เป็นงานฝีมือนะคะดูหน้ามังกรชัดเจนมากเลยค่ะ ทุกชิ้นนะคะเจียระไนแบบลวดลายไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวสีหยกมีหลากหลายให้เลือกสรรค่ะ มีรูปองค์เทพด้วยนะคะโดยเฉพาะในหนึ่งชิ้นมีเขียวกับม่วงอยู่ในชิ้นเดียวกันนี้หายากมากๆเลยค่ะ ไซส์แต่ละชิ้นก็ประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ถือว่าเป็น top คุณภาพเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสี หรือ การแกะสลักลวดลายนะคะ ดูมังกรสิคะชัดเจน ชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นที่ไฮไลท์เลยค่ะ เพราะเขามี2สี สีม่วงและก็สีเขียว ในราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับเซตนี้ 15,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกชิ้นก็มีเชือกติดมากับตัวหยกนะคะ สามารถนำขึ้นคอได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหา ของขวัญล้ำค่าค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรเลยทีเดียวค่ะ สนใจชิ้นไหนนะคะ แอดไลน์ทักมาได้เลยค่ะ ฝากท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีด้วยนะคะ และท่านสามารถเข้าไปชมไลฟ์สดการประมูลหยกทุกวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรง ที่ช่องทางเพจ Facebook Live ของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ